สวัสดีจ้าเพื่อนๆไลน์นี่สมใจก็จะทำอืม ปลาเปรี้ยวนะ เพราะเมื่อวานนี้สมใจไป ตลาดนัดไปเจอปลาที่เขาตัดหัวไว้ มันเป็นปลาเขาเรียกปลากระบอกหรือปลาปัดอะไรเนี่ยนะ นี่มันมืดสมใจก็เลย เอาแช่น้ำ แช่เกลือไว้ ก็เป็นวิธีทำแบบสมใจนะสมใจจะ มืดแล้วสมใจก็จะไม่ค่อยจะมั่วอะไรแล้วนะกับเรื่องในครัว วันนี้สมใจก็จะเอาออกนะ เอาออก ก็จะต้องล้างน้ำก่อน นะ ล้างเอาน้ำเกลือออกสักหน่อย เมื่อวานแช่เอาไว้อย่างเค็มนะเพราะกลัวเขาจะเน่า ปลาที่เขาตัดหัวนี่ก็หมายความว่าปลาที่ว่าอาการมันไม่ดีแล้วนะเขาถึงเลยตัดหัว นะนี่ เขาตัดหัวมาจากตลาดนัดเลย หกสิบบาทเยอะมาก นะก็ต้องเอาแช่น้ำก่อน ก็ทำไว้กินเอง เพราะเราเวลาไปซื้อของเพื่อนเนี่ย สิบยี่สิบบาทนะไม่กี่ตัว ไม่ใช่สิบยี่สิบบาทถุงละห้าสิบบาทเพื่อนๆไม่กี่ตัวนะ แล้วจะมีหัวต่างหากไอ้นี่เขาตัดหัวเรียบร้อย เยอะหลายตัวเลย แต่ว่า สมใจก็จะขี้เกียจทำกลางคืนนะ เพราะเป็นเวลาที่สมใจจะต้องพักผ่อนแล้ว วันทั้งวันสมใจก็เครียดกับอะไรต่ออะไรสาระเยอะแยะนะ นี่นะ ก็หลายตัวอยู่นะเพื่อนๆคิดว่าคงจะไม่ขาดทุนหรอก สมใจก็จะเอาน้ำปลาไปทิ้งก่อน ปลากระบอกนี่มันไม่ต้องบั้งอะไรมากมายนะเพื่อนๆนะเพราะว่า ยังไงล่ะ มันไม่มีก้างนะ แต่ถ้ามันมีมันก็เวลาเอาทำปลาเปรี้ยวก้างก็จะนิ่มนะ เดี๋ยวก็จะเอาใส่เหมือนเดิม สมใจก็จะล้าง ก็ทำแบบนี้แหละทำง่ายๆมันไม่ยากหรอก เพราะสมใจไม่ชอบความยุ่งยาก ล้างเอาน้ำเกลือออกซะบ้างนะ เพราะมันเค็ม ถ้าไม่เค็มก็ไม่ได้ปลามจะลุ่มเนื้อเอาเพราะที่มันมามันก็ไม่สดแล้วเพื่อนๆไม่งั้นแม่ค้าเขาจะไม่ตัดหัวนะ นี่หลายตัวเลยถ้าซื้อก็เป็นกิโลแหละถ้านับตั้งหัวด้วยนะ หกสิบบาทไม่แพงเลยจ้ะ ที่จริงตั้งใจจะไปหาไข่เป็ดเอามาทำไข่เค็มนะ แล้วนนวันกุดจีนทาง ทางกงทางต้นขั้วมันเขาเรียกร้องไข่เขาเรียกไข่ร้อยลูกสุดท้ายก็จะทำไข่เค็มเขาเรียกไข่เค็มร้อยลูกนะ ก็จะทำเองเหมือนกันก็ยังไม่เจอเมื่อวานนี้ได้ปลามา สมใจก็ไม่รู้หรอก คิดผิดคิดถูกทั้งไทยทั้งจีน ไม่รู้แล้วมั่วหมดแล้วนะ ก็ทำทำไปอยู่ๆไป ถ้ามันไม่ทำให้เราลำบากเหลือเกินก็ทำไปนะ เพราะสมใจมันก็เลือดผสมอยู่ จีนบ้างไทยบ้างใต้บ้าง กลางบ้าง ปะปนกันไม่รู้ยังไงแล้ว เพราะสมใจคิดว่าสมใจเกิดมาสมใจไม่ได้เกิดมาเก่งนะ แต่สมใจคิดว่าบรรพบุรุษไม่ว่าจะทางไหน เขาคงจะสอนให้เราเป็นคนดีนะ คงจะไม่สอนให้เราเป็นคนเลวหรอก และเราก็ไม่อาจจะตัดรอน ฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งได้นะ ถ้าเข้ามาบอกให้เรา ได้รับรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรเราก็เอานะ อย่างเดียวอย่ามาใช้ให้สมใจไปปล้นไปฆ่าใครเขาก็หรือทำให้ใครเดือดร้อน ก็เอาละสมใจก็จะบั้ง เพราะเมื่อวานนี้เอามาใส่เกลือบั้งแบบนี้นะ เดี๋ยว อะไรต่ออะไรที่สมใจใส่มันจะได้เข้าเนื้อง่าย อันนี้ก็ข้าวเหนียวนะ ที่เหลือจาก อืม เหลือจากที่ทำน้ำตก หมูเมื่อตอนปีใหม่ เก็บเอาไว้ ไม่มีคำว่าทิ้งนะของบ้านสมใจ นอกจากสมใจเหนื่อยอดจริงๆก็จะทิ้งนะ ก็จะบั้งยาวๆ เอาไว้เครื่องมันได้เข้านะ เพราะสมใจชอบกินปลาเปรี้ยวมาก และการไปซื้อเขาเนี่ยมันแพงนะไม่กี่ตัว ห้าสิบบาท แล้วเขาก็จะติดหัวมาด้วย เมื่อวานนี้เห็นก็เลยซื้อมาเลย เพราะว่ามีความสามารถในการทำปลาเปรี้ยวกิน ก็ทำแบบนี้เลย ปลาเปรี้ยวปลาร้านี่ ใช้สไตล์คล้ายๆกันนะ แต่ปลาเปรี้ยวสมใจจะใช้ข้าวเหนียวเอามาขยำ เอามาคลุกนะ บ้างๆให้มันเข้าง่ายนิดนึงนะเพื่อนๆ ที่จริงเมื่อวานนี้นะถ้าสมใจไม่กลัวว่า มันจะ วุ่นวายอะนะ ก็ทำดึกๆแล้วพอสมใจกลับมาก็ ค่ำแล้วไปตลาดนัดมา ก็เลยเอาใส่เกลือใส่เฉยๆไว้ เพราะว่าถ้าว่า กลางวันวุ่นวายกลางคืนวุ่นวายมันเสียสมองนะ เพราะสมใจก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นส่วนตัวบ้าง ตัวนี้นะถ้าเขาไม่ตัดหัวออกนะ ตัวใหญ่นะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ต้องไม่ไม่บั้งละตัวมันเล็ก ถ้าเราจะกินเนี่ย เราไปเจอตามตลาดนัดถูกๆเนี่ย เราประเมินได้เลย ถ้าเขาขายไม่แพงนี่สมใจจะ เอามาทำนะ ชอบกินแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะเพื่อนๆนะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ มันไม่ได้วุ่นวายอะไรหรอก ปลาเปรี้ยวเนี่ยแกงส้มแกงเผ็ด หรือว่าเอามายำอะไรก็ได้นะแล้วแต่เราจะกินอร่อยมาก บ้างสักนิดหนึ่งเวลาเราเข้ามันจะได้เข้าเครื่อง มาดูนะว่ามันจะเหมือนของเพื่อนๆที่ทำไหม ของสมใจทำไม่นานนะ สองสามวันก็ออกเปรี้ยวแล้ว ถ้ามันไม่เค็มมากไป อันนี้ก็เป็นข้าวข้าวเหนียว ล้างแล้วก็กรอง เอาข้าวไว้นะ ง่ายๆบอกแล้วยากๆไม่ทำ ยากๆสมใจไม่เอาหรอก ไม่ชอบความวุ่นวาย ก็ สมใจก็จะเอา เคล้าในกระมังนี่แหละ ของเพื่อนใส่อะไรไม่รู้แต่ของสมใจต้องใช้กระเทียมเป็นตัวทำให้เปรี้ยวไวนะ อันนี้มันก็เป็นน้ำตาล ต้องใช้น้ำตาลช่วยนิดหนึ่ง ไม่มีน้ำตาลก้อนก็เอาน้ำตาลทราย มีน้ำตาลก้อนก็น้ำตาลก้อนช่วยนิดนึง ไม่เยอะนะ นิดเดียวก็พอ น้ำตาลก็แพงนะเพื่อนๆ เกลือน่ะไม่ต้องใส่แล้วนะ ใส่แต่น้ำตาลกับกระเทียมนี่แหละ หมูเปรี้ยวก็เหมือนกันนะเพื่อนๆ สมใจใช้ วิธีเดียวกัน หมูเปรี้ยวนี่ถ้าว่าเป็นแม่หมูอ่ะดีนะ แต่ถ้าปลาเปรี้ยวนี่ ก็จะใช้ปลาแบบที่ว่า ไม่ต้องสดมากก็ได้ ให้ดีไม่ต้องมานั่งขอเกล็ดเองสบายใจเลยแบบเมื่อวานนี้ที่เจอนะ เมื่อวานนี้น่ะ เข้าตาเข้าติดปีใหม่กัน อันนี้คนเขาก็จะ ไม่ค่อยมาตลาด อันนี้แม่ค้าก็เลยทำใส่จานขาย จานละหกสิบบาท ตอนไปประเมินดูแล้วก็เป็นโลแหละ ก็เลยได้มานะ ทำมาไว้จ้ะ ไม่ค่อยอยากจะซื้อของเพื่อนเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่เปรี้ยวนะ ไม่รู้เป็นยังไง มันจะติดเค็มซะมาก กินแล้วมันก็ไม่ได้อรรถรสสักเท่าไหร่ ต้องมานั่งทำความเปรี้ยวเอาเอง มันก็ ไม่ค่อยสบายใจหรอกในการกิน ทีนี้ก็จะตำให้ละเอียดนะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีข้าวเหนียวสมใจก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวนะ แต่นี่เผอิญว่าข้าวเหนียวที่เรากินเนี่ยมันเหลืออยู่ บางคนเขาจะไม่ชอบกินกระเทียมเขาก็ไม่ใส่ เขาก็จะใส่แต่น้ำตาลกับแป้ง แต่สมใจไม่ไม่ไม่ปฏิเสธสมุนไพรนะ ก็เลยไม่ค่อยจะอะไรเยอะ ของอะไรถ้ามันดีแล้วก็กินไปจ้ะ อย่าไปอะไรมาก แอนตี้มากมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะดีกับตัวเรา นี่สมใจก็จะเอาข้าวเหนียวมาตำ ให้มัน เนียนๆนิดหนึ่ง เพราะว่ามันก็มีรอยกระเทียมอยู่แล้วนะ พอข้าวสมใจเอาเก็บใส่ไว้ในตู้อ่ะมันแข็งนะ ก็ตำพอให้เม็ดมันแหลกๆแหละ ไม่ต้องถึงกับให้มันเป็นแป้งละเอียดหรอก ของอะไรไม่ควรจะทิ้งก็อย่าไปทิ้ง ของอะไรไม่ควรจะเสียก็อย่าให้มันเสีย นะ นิสัยสมใจ ไม่รู้เพื่อนๆจะรับได้ไหมว่า ทั้งบ้าทั้งบอ เนาะ เที่ยวก็ไม่เที่ยว ทำแต่เรื่องของกินนะ เกิดเป็นวัน แล้วก็นอน inner มาเต็มนะเพื่อนๆนะ ไม่ทำอะไรก็จริงแหละ เขาก็มีตำนานอยู่อย่างหนึ่งว่ารักสงบก็ต้องเตรียมรบให้พร้อมสับไหม ไม่ใช่ว่า ไม่ทำงานนะเขานึกไปเที่ยวก็จะไป จะไปไหนจะไปไหนก็ไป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  เสร็จแล้วกลับบ้านก็มานอนเป็น ลมเป็นแล้ง ไม่ใช่สมใจนะ ขยำจ้ะ ให้มันเข้ากับกระเทียมนะ ขยำให้มันเข้ากับกระเทียมกับเนื้อปลานี่แหละ ง่ายๆเลย มันก็ทำให้เหมือนกับ อืม เขาเรียกอะไรนะ กระท้อนไหมยิ่งทุบยิ่งหวาน นี่ก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีน้ำตาลปึกก็น้ำตาลทรายได้ทั้งหมด ไม่มีอะไรก็ไม่มีคำว่าได้ไม่ได้นะ ได้หมดถ้าสดชื่น ปกติถ้าว่า เรามีเวลาทำกลางวัน เราทำกลางวันก็ได้ เอาหมักไว้สักสองสามชั่วโมง แล้วก็หมักเกลือนะ เอามาล้างล้างแล้วก็เข้าในวันเดียวกันเลย แต่เมื่อวานนี้สนใจมามืดนะ แล้วต้องทำโน่นทำนี่หลายอย่างก็เลย ขี้เกียจเห็นไหม มันเข้าเครื่องอย่างดีเลยเพื่อนๆ หอมมาก วันไหนเสร็จก็สมใจจะเอามาออกให้เพื่อนๆดูนะ เกลือเนี่ยเราจะเอาเอา ขยำอะไรเอาดองอะไรนะ ก็ได้หมดแหละ เมื่อเช้านี้สมใจก็เอาผักดองมาดองน้ำซาวข้าวนะ ให้มันได้ออกเปรี้ยวเพราะ ที่อยู่ในโอ่งนู่นมันเค็มมันก็เหมือนกัน ไอ้นี่ก็เหมือนกัน เราอยากจะกินเปรี้ยวแล้วก็เออ เอามาทำตั้งๆไว้สองสามวันก็ไม่ต้องไปซื้อเขานะ เท่านี้หกสิบบาทเพื่อนๆว่า เอามาต่อทุนให้เป็นหนึ่งร้อยได้ไหม เนี่ยแบ่งเป็นสองกอง เนี่ย ไม่มีหัวนะ เพราะสมใจก็ไม่ชอบกินอยู่แล้วหัว นี่สมใจก็จะเอาใส่ในนี้ อัดให้มันแน่นนะ ถ้าเป็นแม่ค้าก็จะเอาเรียงในถุงเลย มันใหญ่ไปไหม มันต้องอัดให้แน่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมใจไปหาของเล็กๆก่อน ถ้ามันใหญ่ไปมันก็ดูเกะกะ แล้วหาของย่อส่วนเอา ทำให้มันเล็กๆสมใจก็ยังเชื่อคำโบราณอยู่นะเพื่อนๆมือดีตีนดีกินดีปากเอ๋ยมือห่างตีนห่างอดแล้วปากเอ๋ย นี่ ใส่กล่องอันนี้ เอาตัวใหญ่ไว้ข้างล่างนะ เรียงให้มันสม่ำเสมอกันไป เกลือไม่ใส่แล้วนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ หมักเอาไว้เมื่อคืน น่าจะเป็น สิบชั่วโมงเลยไหมตั้งแต่สองทุ่มยันสว่างเนี่ย หลายตัวนะรับรองพอได้กินแหละ ข้าวเหนียวกับกระเทียมแล้วมาเคล้ากับปลา ใส่น้ำตาลนิดนึงมันเข้ากันดีดีจ้ะ อันนี้ก็เป็นของที่โบราณโบราณเขาทำให้สมใจกินแล้วสมใจก็แอบจำจำมานะ ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับของเพื่อนๆไหม นี่ถ้าไม่มีข้าวเหนียวก็ใช้แป้งข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวก็ใช้ข้าวเหนียว ขอเลยถ้ากินเหลือเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เราต้องจะใช้เราก็ไม่ต้องไปนึ่งใหม่ มันมีหลายช่องทางให้เราใช้นะ ตู้เย็นนี่ก็คือตู้ถนอมอาหาร เราก็ใช้เขาให้มันมีประโยชน์ ก็เรียงเรียงไป สมเด็จคิดว่า ไม่กี่วันหรอกก็จะต้องเปรี้ยว นี่ เต็มกล่องเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวข้าวเหนียวเดี๋ยวก็จะเอาตั้งไว้ข้างบนนี่แหละ ไม่ทิ้งหรอก ต้องจะเสียของนะ ใส่ไว้จ้ะ อย่างนี้ นะ ก็มันไม่มีอะไร มีน้ำตาล กระเทียม ข้าวเหนียวตำ ตำก็ไม่ต้องตำมาก ตำนิดๆหน่อยๆ นะ ก็ต้องระวังแมงวันด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเอาถุงห่อ เดี๋ยวแมงวันจะหยอดไข่ขังแล้วมันจะเข้าไว้นะ เนี่ย น่ากินไหมจ๊ะ เดี๋ยวเวลาเปรี้ยวแล้วสมใจจะเปิดให้เพื่อนๆดูจ้ะ อันนี้ก็เอาไปล้างเก็บไว้ทำในงานอื่นๆต่อ กระปุกนี่ก็เป็นกระปุกที่ซื้อขนมซื้ออะไรมาเขาก็ใส่ใส่มานะ ก็เก็บไว้ใช้งานอื่นได้ เท่านี้แหละการทำปลาเปรี้ยวตั้งไว้นะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจมารับชมเวลาให้สมใจนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวมีโอกาสสมใจก็จะเข้าไปหาเพื่อนๆที่มาหานะ มันก็จะไปไปไปมามาแบบนี้ จนนู่นแหละ จนเบื่อหรือว่าล้มหายตายจากไปนู่นแหละเพื่อนๆ นี่ห่อไว้จ้ะ ผูกปากให้แน่นนะ มันไม่ได้ มันเล็กไป ถุงมันเล็กไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผูกไม่ได้ มันเล็กไปนะ อืม สมใจก็ต้องหาถุงให้มันใหญ่สักหน่อย มันเรามาต้องกลัวแมงวันนะ ถ้าแมงวันเข้ามาหยอดไข่ขังได้แล้วรับรอง มันจะเสียอรรถรสเอา นี่ อย่างนี้ หั่นปากถุงให้แน่นจ้ะ นี่ก็เอาสายยางมัดนะ อืม ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สวัสดีจ้า